แล้วก็ล่าสุดคุณกิตติรัตน์เนี่ยช่วงนี้ก็จะออกมาถี่นอกจากมาพูดเรื่องข้าวแล้วล่าสุดยังพูดถึงเรื่องโครงการน้ำพูดถึงระบบขนส่งต่างๆนานาด้วยเรื่องน้ำเนี่ยคุณกิตติรัตน์บอกว่ามั่นใจว่าถ้าคุณยิ่งลักษณ์ยังเป็นนายกจะไม่เกิดน้ำท่วม นะยาวนานรุนแรงแบบนี้ การบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการถูกดำเนินการเอาไว้แล้ว ในกิตติรัตน์
นี่ค่ะ
ณ ระนองนะฮะอันนี้ก็กล้าพูดนะ
ต้องเจอคนนี้เลย
แรมโบ้อีสานเนี่ยถึงได้สวนเลย
สวนไปทางคุณกิตติรัตน์เลยว่าทำไมลืมง่ายเหลือเกินน้ำท่วมหนักปี 54 เนี่ยแก้ไขปัญหาไม่ได้เลยเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีพูดถึงคุณกิตติรัตน์บอกว่าคงความจำเสื่อมไปแล้วล่ะจนจำไม่ได้ว่าน้ำท่วมใหญ่ปี 54 เนี่ยมันเกิดขึ้นสมัยนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนายกแล้วก็นายกิตติรัตน์เนี่ยเป็นรัฐมนตรีซึ่งน้ำท่วมขณะนั้นมันมีความรุนแรงมากกว่าน้ำท่วมขณะนี้นะและยิ่งลักษณ์เองก็ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการได้เลยแล้วก็ยังมองว่าอย่าว่าแต่แก้ไขปัญหาน้ำท่วมของประเทศปัญหาอื่นๆที่เกิดขึ้นกับประชาชนนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เลยมีแต่จะสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นปล่อยให้รัฐบาลนายกประยุทธ์เนี่ยเข้ามาแก้ไขปัญหาให้ดังนั้นก่อนที่นายกิตติรัตน์จะโพสต์อะไรข้อความอะไรก็ตามขอให้พิจารณาให้ดีก่อนว่ามันย้อนเข้ามาตัวเองหรือไม่พร้อมกับมองว่าถ้าพูดเรื่องแผนบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่มีมูลค่าสูงถึง 3.5 แสนล้านบาทก็ถูกทักท้วงเรื่องของความไม่พร้อมของโครงการมีปัญหาด้านความโปร่งใสหลายด้านรวมทั้งการมีส่วนร่วมของประชาชนที่เกิดปัญหาขัดแย้งในหลายจังหวัดตนเองเนี่ยยังจำไม่ลืมเลยว่าตอนนั้นน้ำท่วมใหญ่ปี 54 นายกิตติรัตน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ตอนนั้นร้องห่มร้องไห้สวมกอดกับผู้บริหารชาวญี่ปุ่นของนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคอยู่เลยเหตุใดเนี่ยลืมง่ายจังว่าน้ำท่วมใหญ่อย่างไรรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์แก้ไขปัญหาอย่างไรเท่าที่ตนดูนะแทบจะไม่ได้แก้ไขปัญหาอะไรเลยแบบนี้นายกิตติรัตน์ยังจะฝันอีกหรอว่าหากว่านางสาวยิ่งลักษณ์จะยังอยู่เนี่ยจะสามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้อย่าว่าแต่เรื่องน้ำท่วมที่ถือเป็นเรื่องสำคัญของประเทศเลยเรื่องเล็กๆก็ไม่สามารถแก้ได้ทำเป็นอยู่อย่างเดียวก็คือทำอย่างไรจะช่วยล้างมลทินและก็นำนายทักษิณชินวัตรเนี่ยกลับประเทศได้ค่ะ
ครับ แล้วก็โอ้โหดีคุณเสกสกลเนี่ยซัดแหลกเลยนะ
ชัดแหลกเลย
แล้วก็ตรงเป้าเข้าทุกจุดนะ แต่ทีนี้ประเด็นเพิ่มเติมนะ ตอนที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่คุณกิตติรัตน์อ้างว่า เนี่ยวางโครงการวางอะไรต่างๆไว้หมดแล้วเนี่ย คืออย่าบิดเบือน ความจริงคืออะไรฮะ ความจริงคือ 3.5 แสนล้านโครงการน้ำที่ออกเป็น กฎหมายเฉพาะเนี่ยจะไปกู้เงินเนี่ย ตอนนั้น กู้ได้นะครับ ผ่านกระบวนการเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วทำไมไม่กู้ทำไมไม่สร้างมันติดอะไรนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยมีการกู้ไปจริงๆเนี่ยแค่หลักหมื่นล้าน แค่หลักหมื่นล้านฮะถามว่าติดอะไร ก็ติดที่โครงการมันไม่พร้อมนะคุณกิติรัตน์
นี่แหละ
บางโครงการเนี่ยยังไม่เคยมีการศึกษาความคุ้มค่าด้วยซ้ำยังไม่เคยศึกษา EIA ด้วยซ้ำยังไม่เคยมีโครงการคิดวิเคราะห์ รายละเอียดอะไรมาก่อน แต่อ้างว่าเป็นการ design build นะระดมฟังความเห็นทั่วโลกแล้วทำโครงการขนาดใหญ่ 3.5 แสนล้านเนี่ย โครงการฟลัดเวย์แสนกว่าล้านเนี่ย ยังไม่เคยมีการศึกษาอะไรเลย แล้วไปออกกฎหมายเฉพาะเพื่อกู้เงิน 350,000 ล้านออกมาได้ปุ๊บ ก็ไม่สามารถกู้ได้เพราะโครงการมันยังไม่ผ่านอะไรเลยคุณจะไปกู้แล้วมากองไว้เหรอ สุดท้ายจนกระทั่งพรก.นี่มันหมดอายุไปเนี่ย
ค่ะ
หมดอายุการกู้ไปเนี่ยกู้ไม่ได้จริงแค่หมื่นล้าน ไม่สามารถกู้ได้ไม่ใช่มีใครขวางแต่เป็นเพราะว่าโครงการมันไม่พร้อม ก็ถ้าเกิดว่าไปกู้โดยที่ยังไม่มีโครงการอะไรมาคุกสิครับคนให้กู้ เพราะฉะนั้นพูดความจริงกัน แล้วเรื่องน้ำนี่นะฮะ ทักษิณชินวัตรเนี่ยไปที่ K-Water ไปที่บริษัท K-Water เลยก่อนที่มีการประมูลในประเทศไทยแล้วสุดท้าย K-Water มาประมูลในไทยได้งานชิ้นปลามันใหญ่ที่สุดไป ก็เป็นเซ็นเซอร์อย่างเงี้ย แล้วจนกระทั่งว่าพอผ่านมาไปปุ๊บนะ กรณีที่ออกกฎหมายจะกู้เงิน 3.5 แสนล้านนะตอนนั้นสิ่งที่อ้างก็คือเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่
ค่ะ
ซึ่งตนเองบริหารจัดการผิดพลาดนั่นน่ะ น้ำเยอะจริงไหมเยอะจริงครับพายุหลายลูกปีนั้น แต่มันไม่ถึงขนาดแบบนี้หรอกครับ
ท่วมดอนเมืองเลย
ถึงขนาดว่าน้ำเข้าดอนเมืองซึ่งเป็นที่ดอน มันเกิดการบริหารจัดการผิดพลาดชัดเจน นะมันถึงเป็นแบบนี้เพราะตอนนั้นก่อนที่น้ำจะเข้าดอนเมืองนะผมจำได้คุณปอบประสบผมตัดสินใจเลยมาที่นี่เลยมาดอนเมือง
มาเลยมากันเลยมาเร็วๆน้ำเข้าเลยค่ะ
แป๊บเดียว นะน้ำมาเลยเต็มไปหมดนะแล้วขังอยู่งี้ไม่ใช่วันสองวันนะฮะของบริจาคการจัดการมั่วขนาดไหนยุคนั้นโอ้ไม่อยากจะพูดถึงนะแล้ววันนี้ก็พยายามออกมานะนึกว่าคนเขาลืมกันไปแล้วหรือไงก็ไม่ทราบนะแล้วคุณกิติรัตน์เองเนี่ย จริงๆเนี่ยแกก็มีคดีอยู่นี่ที่คุณทักษิณไปถ่ายรูปหน้าเควอเตอร์ แล้วคุณกิติรัตน์เองเนี่ยจริงๆเนี่ยมีคดีข้าวบุญหลอกอยู่ นะปปช.ชี้มูลไปแล้วก็รอดูว่าอัยการจะว่ายังไง รีบออกมามากช่วงนี้นะข้าวบุญหลอกก็ ในรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นั่นแหละ
ค่ะ
นะที่จะต้องทำหาเอกชน มาจัดการเรื่องข้าวเพื่อส่งไปให้บุญหลอกของอินโดนีเซียเขา แต่ตอนนั้นเนี่ยก็มีบริษัทของเสี่ยเปียงสยามอินดิก้านะเข้ามาประมูลแต่จริงๆเนี่ยประมูลได้ล็อตเดียวแล้วก็มีการทำสัญญากันพ่วงไปโอ้ เรื่องราวเอกชนในยุคนั้นเนี่ยเขามาร้อง แล้วสุดท้าย ก็มีการไปการันตีเขาไม่มีการตรวจสอบคุณกิตรัตน์ก็เลยโดนไปด้วย ตอนนี้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะแต่คุณกิตรัตน์เนี่ยถูกชี้มูลไปแล้วเรื่องข้าวบุญหลอก อันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะสู้คดียังไงบ้างนะอันนี้ก็คือตัวละครที่ออกมาในช่วงนี้ จะเห็นได้ว่า คุณปอประสบก็ เคยมีเรื่องน้ำนั่นแหละแล้วก็ ออกจากคุกมาเรื่องอื่นเรื่องโยกย้ายลูกน้องในอดีตคุณกิตติรัตน์ก็มีคดีจ่ออยู่นะ
ค่ะ
แล้วก็อีกหลายคนที่ทยอยออกมาเนี่ยก็มีคดีกันอยู่ทั้งนั้น อันนี้ก็น่าแปลกใจว่า <laughs> ทำไมถึงมีแต่คนแบบนี้นะทีนี้เรื่องม็อบเมื่อวานนี้